ตอนนี้มันก็อยู่ที่ห้างค่ะ แล้วก็มาซื้อของซื้อขนม รู้สึกว่าขนมเยอะมาก น่ากินมากเลยไม่แพงด้วย ขนมเต็มเลย มีนมกล้วยด้วยอ่ะ ทำซื้อเยอะขนาดนี้ กินอย่างเดียวไม่พอหรอกค่ะ แช่น้ำนมดีกว่า มินว่าน่าจะเต็มอ่างแล้ว เราไปหาซื้ออย่างอื่นต่อดีกว่า และแล้วเราก็จะไปเริ่มโซนเกาหลีกันต่อ ไปซื้อเกาหลีดีกว่า ไปแล้วนะ นี่ ตอนนี้เราเพิ่งออกจากร้าน etude มาค่ะ ไม่อยากจะโม้เลย ว่าช็อปเยอะมาก นี่สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือ ไม่ใช่สิ่งนี้ค่ะ แต่ว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ นี่ สูงกว่าตัวมิ้นอีกอะ สุดยอดไหมคะ แต่ว่าอันนี้แค่เรื่องจิ๊บๆเราช้อปปิ้งต่อดีกว่า ไปแล้วนะ